กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ เอฟ ซี บ่าวกัปตันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวกัปตันก็ออกมาหน้าแม่ลิงเนาะพี่น้องออกมาจอบเบิ่งเขา <coughs> หลังจากที่ได้หยอดไว้แล้วก็ หลังจากที่ได้หยอดไว้แล้วกันบ่ได้มาเบิ่งเนาะพี่น้องหลายเป็นหลายทิศ สองสามทิศเลยแหละกัปตันบ่ได้ออกมาเบิ่ง ออกมากับเขาก็งามอยู่เนาะพี่น้องแต่เหลืองเนาะบ่มีน้ำขังพี่น้อง หน้าหยอดก็เป็นแถวเป็นแถวงามพี่น้อง บ่มีน้ำขังพี่น้องเอ้ยหญ้าก็ขึ้นบาดนี่ มันแดดมาเนาะเขาก็เหี่ยวหญ้าก็ขึ้นบาดนี่พี่น้อง หญ้าก็ขึ้นถ่วมสิถ่วมเขาเลย เขางามกว่าปีกายนี่เนาะพี่น้องแถวนี่งามกว่าปีกายนี่ ขึ้นเขาขึ้นเป็นแถวเป็นแถวไป หักได้เนาะพี่น้องหญ้าบาดนี่บ่ไหวหญ้า หญ้าขึ้นหลายอีหลีเหรอ ผู้ เขาขึ้นเป็นแถวเป็นแถวเนาะพี่น้องเนาะ งามอีหลี มื้อนี้ก็ออกมากับแม่ลิงนะพี่น้องเนาะกัปตันออกมาหน้ากับแม่ลิง ฝนตกมาตึงน้ำใส่เนาะพี่น้องขาหญ้านี่โอ้ยได้เรื่องแต่ บ่ได้ฉีดยาขาหญ้าทางหน้าแม่ลิงเพิ่น เฮ็ดเฮ็ดธรรมชาติพี่น้อง เขากำลังขึ้นกำลังงาม
สบายดีพี่น้อง ถ้าแม่นได้น้ำใส่ในแห้งคัก แห้งงาม
แม่นอันนี้บ่ได้น้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เดี๋ยวกัปตันเสยเบิ่ง
บ่ได้น้ำใส่แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่เทื่อเดียวพี่น้องใส่ตั้งแต่พร้อมหยอด
ใส่ปุ๋ยก็ใส่เถอะเดียวพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อปุ๋ย ใส่ก็ใส่ให้ละหน่อยละหน่อยใส่ตั้งแต่พร้อมหยอดปุ๋ยมันเบิดเด้เด้มันจืดปุ๋ยเลย
แม่นปุ๋ยก็ยังได้ดาวด้วยปุ๋ย
หน้ากะ ปุ๋ยก็ดาวเอาเนาะ หญ้าก็ขึ้นพี่น้อง หญ้าก็ขึ้นเขาก็ขึ้น เฮ็ดแนวใดสิจักสิเฮ็ดแนวใดแก้ไขแนวใดอันนี้ คันใส่ยาฆ่าหญ้าก็อันตรายพี่น้อง
มันต้องมีน้องน้ำเนาะพี่น้องถ้ามันมีน้องน้ำมาดูดใส่
ดูดใส่ตั้งแต่หญ้าบ่ทันปรุงพู้นอันนี้หญ้าปรุงแล้วดูดใส่ก็ คือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นซั่นก็โซลาร์เซลล์คือนาเขาเจ้าหั้นเนาะที่เขาเฮ็ดนาแซง
ปลาตัวนี้พ่อตัดละบ่จัก
พอแล้วคันมีน้ำ
คันมีน้ำนี่คันตึงน้ำใส่แล้วก็ตัดเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าเป็นดอกเลยเด้ตัดก็โอเคอยู่ดอกนี่ หญ้าเริ่มเป็นดอกเลย ตัดนี่ก็โอเคพี่น้องเอ้ย พอตัดแล้วซ้ำนี่ หากน้ำมันบ่มี ตัดแล้วก็หว่านพุยเนาะพี่น้องคันมีงบโอ้ย ซ้ำสีงามตัดแล้วก็หว่านพุย มื้อนี้กัปตันกะ บ่ทันละเมื่อหาเฒ่าแม่เพิ่นพี่น้อง บ่ทันละเมื่อหาเฒ่าแม่กะสิมาเคลียร์เฮ็ดประตู เลื่อนซอยเคยเฒ่าเฮือนแม่น้องลิงให้มันแล้วแล้วก็สิเดินไผ่ให้มันแล้วเนาะเพราะว่าเฮือนแม่ลิงน่ะ ไผ่บ่มีเนาะพี่น้องมันมืดคืออยู่กัปตันก็มาเห็นก็ มันบ่สะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันพี่น้อง
กินข้าวกัน
มันมืดมันบ่มีพื้นมีไผ่ กัปตันก็ให้เคยเฒ่าเฮ็ดกระดานไผ่ให้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็พี่น้องคือสิได้เบิ่งได้ชมเนาะกัปตันก็สิเดินไผ่กับเคยเฒ่าแล้วก็ติดตั้งประตู เลื่อนเนาะ เฮือนแม่ลิง แล้ว เบิด ภารกิจเบิดเฮือนแม่ลิงก็ถือว่ากัปตันก็โล่งใจบัดนี้ก็สิได้เมื่ออยู่ใช้ชีวิตกับแม่เฒ่าแม่เพิ่น ใช้ชีวิตกับเฒ่าแม่เพิ่นเป็นจริงเป็นจังอยู่นำกันสู่มื้อเนาะบัดนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อ คันฝนตกมาก็แบบว่าไถไร่ไถนาดำไร่ดำนา
แม่น
พี่น้องเอ้ยอยู่นำกันสองคนกับเฒ่าแม่เพิ่น
บ่มี เออบ่แม่นลูกปลาบ่ หรือว่าซิว
ตันก็ออกมาอันนี้โอ้ยเหลืองเบิดพี่น้อง หน้าเหลืองเบิดจนบ่มีอัน จนมีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ยข้าวก็บ่ค่อยขึ้น <coughs> อันนี้ก็บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำๆ
อืม มื้ออื่นชวนอ้ายแพงออกมาสอนกะปู
<laughs> โอ้บ่ได้ว่าแต่กระปูแล้วปลาซุ่มปลาซีอยู่พุ่นน่ะบ่อนยัวๆอยู่พุ่น ปลาซุ่มปลาซิวกุ้งอุ้ยบ่แม่นลูกปลาคอตินี่ อุ้ยลูกปลาคอลูกปลาคอ แม่นอีหลี อืมลูกปลาคอ โอ้ได้สอนเขาน้องอีกแล้วพี่น้อง อืมลูกปลาคออีหลีผู้ ผู้
อืม
บัวเบียบัวเบียเออลูกปลาคอเอ้าอีแม่แม่คือบ่บอกเนาะ
เราบ่ได้
อืมผักขะแยงลืมเก็บผักขะแยงมาสิตำบักตอกมื้ออื่น
บ่มีสวิงตักเนาะ
บ่บ่เฮ็ดวันศีลมื้อนี้มื้ออื่นจังเฮ็ด อันนี้ก็สิเป็นข้าวอีเตี้ยเนาะพี่น้องโอ้ยหญ้าท่วมเลยข้าวอีเตี้ย หญ้าท่วมไปแล้วข้าวอีเตี้ยนี่ มีแต่หญ้าปีนี้บ่ได้ข้าวดอกปีนี้เพราะว่าเฒ่าพ่อเพิ่นใส่ข้าวอีเตี้ยทางนี้ ปีกายใส่ข้าวโยงเนาะก็งามอยู่ได้พอได้ข้าวแต่แถวเรื่องน้ำนี่แหละพี่น้องหน้าแม่ลิงกะ คันวิทย์เรื่องน้ำไปแล้วก็แล้วจนบ่จักแนวสิเกี่ยว ผู้หญ้าขึ้นท่วมเขาเบิด อันนี้ก็สิเป็นนั่นกัปตันมาหว่านข้าวใส่ไม้กับแม่ลิงเนาะพี่น้องก็คือสิเห็นในคลิป
แม่น จังขึ้นส่ำนี้เนาะ
แม่นตะกี้บ่มีเขาเลยกัปตันก็มาหว่านเขาใส่ กับแม่ลิงนี่ โอ้ยเขามีน้ำนี่พ่อตัดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ กัปตันกันคือสิบ่ได้มาตัดปีนี้คันมีน้ำคันทั้งเฒ่าพ่อตัดกัปตันผัดดำหน้าบาดนี่ พี่น้อง กัปตันก็ดำหน้ากับเฒ่าแม่เพิ่น ก็คือสิเฒ่าพ่อหั้นแหละพ่อ พ่อใหญ่น้องลิงหั้นแหละสิได้ตัดเพิ่นปีนี้กัปตันก็คือสิบ่ได้มาซอย เพราะว่าคันดำคันเคิกดำหน้าก็ได้มาซอยเนาะพี่น้องคันบ่เคิกก็บ่ได้มาซอย หาเวลาว่าง ลางเทื่อก็สิมาตัดแล้วก็สิมากวดเอาข้าว กวดเอาใบหญ้าใบข้าวนี่เมื่อให้งัวก็มีเนาะบ่แน่อาจสิได้มาตัด คันน่ะ ดำนาแล้วไวเนาะพี่น้องเนาะ
เรื่องเขียด
อืมเริ่มค่ำละ
แม่เราปลูกมะพริก
อวยหน้ามาดูนะอุ้ยแม่ต่อ หังมันสิอยู่ไสเด้บัดนี้
นี่ส่ง ส่งหวย
ออกมาหน้ายิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> ยิ้มแนวใดเนี่ย ยิ้มแนวใดวะ
<laughs>
<laughs> โอ้ย กัปตันก็สิบ่ได้เอ็น ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอะไรเป็นเวียกเป็นงานกัปตันก็เที่ยวมามาหาแม่ลิงมาซอยเวียกซอยงานเพิ่น
ต่างคนต่างบ่มี
แม่นกัปตันก็อยู่ได้อยู่กับแม่สองคนละบัดนี้
ไผเลี้ยงเนาะพี่น้อง บ่มีไผเป็นหลัก แม่น้องลิงก็บ่มีไผเป็นหลักก็มีแต่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่แม่น้องลิงแล้วก็อ้าย
ไป อืม ปลาน่ะสิบ่ให้มันใหญ่เด้อได้เบิ่งน้องในอุดมสมบูรณ์แท้ๆโอ้ย
มีแต่เครือ มีแต่หญ้า
มีแต่หญ้าเบิ่งแหน่
ใหญ่แล้วบ่จักบัดนี้
ไปย่างๆ น้องน้ำกะ ปลากัปตันมาปล่อยไว้
คันแม่น คันแม่นน้องกลุ่มแล้งกลุ่มอัน นั่นน่ะโอ้ยแฮ่งคัก
น้องกัปตันมาปล่อยไว้เนาะซาวเอ็ดถุงพี่น้อง กับสอนลูกปลาคอเข้าไปสองหมู่เนาะ ปลานี่ก็คือสิใหญ่เลยแหละพี่น้อง
บ่อนบ่เบี้ยบ่เบี้ย
อืม อ่าตัว
ซ้ำสิ
อันนี้ก็พาพี่น้องชมธรรมชาติตอนแรงๆนะพี่น้องตอนตะเวนกำลังสิตก
ซ้ำสิติดเบ็ดพี่น้องเอ้ย
อืมอย่าไปขีดเอาเบิดปลาข่อยได้
อืม
ไป
คิดกินนี่แหละเนาะพี่น้องใครก็ซื้อกิน
ปลา อืม ใครดอกปลาจีนมันบ่กินเบ็ดคือปลาใน ปลาตัวปลานะ สำสีใหญ่พี่น้องเอ้ย ยันแต่คนมาหลักอันสอนสอนหลักสอดเอาเนาะ
กลางคืน
บ่มีไผนอนหน้าพี่น้องเอ้ย พี่กายยังเฒ่าพ่อนอนปีนี้บ่มีไผนอน อืมหญ้าหนุกขอกหนุกเข้า ปลามันก็ใหญ่ซ้ำสิใหญ่แล้วปลานะ
คันแม่นน้องแบบว่า
นี่แหละน้องแบบนี้แหละใหญ่นะ
บ่เว้าถึงว่าน้องน้ำมันกุมแล้งกุมฝนโอ้ยส่ำสิใหญ่
แม่นี่ขุดขุดลงตกลุกเนี่ยนี่
อืม
เดี๋ยวกัปตันได้มาอยู่เป็นจริงเป็นจังก่อนพี่น้องจังสิขุดลง
บ่แม่นหมู่ปลาบ่อ้าวเศร้าละ
จังสิขุดลงให้มันเลิกๆเนาะในหม่องฮะให้มันกุ้มแรงเนาะ ขุดเอาพี่น้องเอามือจุขุดเอาแล้วก็สุยู่ใส่รถเข็นมาเทใส่ตามคันมัน ขนาดโหลดมาจกเอามันสิเป็นน้องอันน้องโหลดแมคโครเลี้ยงปลาสิบ่ค่อยปลาสิบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง มันนั่นสั้นติกลิก อันนี้มันมีพลานเนี่ยมันมีอะนะ ปลาตัวหน้าให้นี่แห่งหญ้าพี่น้อง มันพ่อตัดเบิดเลยหญ้าเป็นดอกเบิดเลย อืม อันนี้เป็น หมากข้าวโพดเป็นหมากถั่วหมากแตงเนาะ ถ้าแม่เพิ่นมาปลูกพอได้กินยามมันเกี่ยวเขาพี่น้อง ยามเกี่ยวเขายามดำนาแล้วนี่แหละ ยามดำนาแล้วอาจสิได้กินเนาะ หรือว่าตอนเกี่ยวเขาพี่น้อง เขาก็งามเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเขาบ่งามเด้คันมันมีน้ำนะ เขาก็งามอยู่คันมีน้ำนี่ เขาก็งามงามพี่น้องนะเสียที่แต่มันบ่มีน้ำพี่น้อง น้ำแห้งไปเลยนี่ พอตกคันแม่นมีน้ำนี่ตึงน้ำขึ้นท่วมเบิดนี่ ตึงน้ำขึ้นท่วมเบิดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ตัดเด้นี่พอดีตัดเลยเขานะ
อุ้ยหมักแตงเท่าแม่หั้นนะ บ่ดนก็สิได้กิน
อืมเขาเมลิงก็ เขาก็งามเริ่มงามเนาะพี่น้องเนาะมันหักหญ้าบาดนี่
แม่นมันพอตัดใบแล้วเนาะ
มันพอตัดใบเลยพี่น้องเขานี่นะมันพอตัดใบเลยแต่มันบ่มีน้ำคันเราไปตัดตอนนี้มันก็
สิบ่มีน้ำขัง
คือเก่าพี่น้อง คันเราไปตัดตอนนี้กับบ่มีน้ำค้างมันมันก็หญ้าก็ขึ้นคือเก่า คันเราตัดแล้วน้ำมาท่วมหญ้าหญ้าก็สิตายเปื่อยไปลงเขาก็สิขึ้นก่อนหญ้าบาดนี้ ตอนนี้ก็บรรยากาศเนาะพี่น้อง
สิดาแม่ง
อ๋อตัวบรรยากาศตอนตะเวนสิตก เขียดตีมตีแอกของสนั่นเขียดจีน่าเนาะ กัปตันมักกินขนาดได้พี่น้องต้นสีดาต้นนี้ ใช่ฮะ
แม่ง
ใช่มากินดู
มาสุกมากนะ คือสิไปนอนนั่นแหละ ยามนี้
เนี่ยมาดูแคปขึ้นหน้าจอนี่ หนึ่งสองสาม แม่น้องลิงกับคือคนขาดเลือดนี่พี่น้องเลย
เหลืองไปหมดแล้วพี่น้องบ่ได้มีฮอดเลือด
อ่าเป็นคอเป็นคอไทรอยด์คอกินเลือด
บีบ บีบเบิ่งเลือดบ่ได้มีฮอดเลือด
เหลืองเขาเหลืองเขาอะไรใกล้สิได้หาเมียใหม่ละ
<laughs>
<laughs>
ไผสิเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะพี่น้อง
ใกล้จะหาเมียใหม่แล้วแหละ
ลูกสิอยู่นำไผพ่อแม่สิอยู่นำไผ
ใกล้จะได้หาเมียใหม่
แมงลิงว่าถ้าได้ขึ้นไปโรงหืมอสวรรค์จั่งสิกวดเลือด
อ ม ผักบอกผักบงพี่น้องกินกับตำบักหุ่ง
อืมแม่เรามาปลูกผักนะ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยซั่นน่ะซ้ำสิปลูกแถวนี้
งามอีหลีพู เขากำลังเริ่มขึ้นเนาะ ผลกับบ่อำ ผลกับบ่สุกยุบ่ส่งเสริมให้แน่ผลกะ
เด้หมองเฮามาหว่านน่ะขึ้นแล้วนี่
หึ
ขึ้นซ้ำกันเบิดล่ะ
เออมันแดดเด้
เขียวงามคือซ้ำกันพี่น้อง
อืม อ่าตู้หมองมาหวาน
แม่น
สงสัยเฒ่าแม่มาสามนั่นน่ะนะ
เออเราสาม
อืมหมองมันน่ะนะ บาดนี้มันขึ้นซ้ำกันเลยเด้บาดเนี่ย ปาตัว ไป พาพี่น้องเลาะส้มมึงเขาหน้า น้ำบ่มีพี่น้องเอ้ย พอใส่เบ็ดกบเลยได้นี่ยันแต่กบบ่ใหญ่ โอ้ยลุบขนาดหน้าให้นี่ห่อบ่ขึ้นเขาห่อบ่ขึ้น มีแต่หญ้าเขาห่อบ่ขึ้นหน้าให้นี่ พอได้ข่าวแต่แถวนี้แล้วพี่น้องนี่ลงไปนี่สองสามไห้ คันมีเงินยังว่ามันเบิกเฮ็ดหน้าให้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้หน้าอยู่น้ำอยู่ในตุกลุก โอ้อันนี้มีน้ำอยู่หน้าให้นี่มีน้ำอยู่ อยู่น้ำเสยเนาะหน้าให้นี่
หน้ามันนั่นน่ะนะ
สงสัยมันซึมลงมาแต่หนองสะ
แม่น ตัวนี้เฮาเป่งลงมามันก็อยู่ให้นี่
อืม โอ้มีน้ำอยู่ตัวนี้แต่น้ำก็บ่หลายเนาะ
มีให้เดียว
บ่ได้มาสามแถวเวิ้งมันนะ มีคือสิมีปลาอยู่ นี่หน้าให้นี่ก็
ที่ค่ะ
พี่น้องงามอยู่หน้าให้นี่ก็งาม
มีให้เดียวที่เสมอ
แม่น หน้าให้นี่ก็งามเนาะเขาก็ งามอยู่หน้าให้นี่ก็กับหน้าให้ลุ่มหัน พอได้เข้าแต่แถวนี่แหละพี่น้องหน้าแม่ลิงก็พอได้อยู่ได้กิน แบบว่าพอดีเกี่ยวข้าวข้าวกับพอดีเบิดเป๊ะเลยเพ้อๆก็ได้ไปยืมมากินเนาะประมาณสิบสอบพี่น้อง ได้ไปยืมมากินก่อนมัน ข้าวบ่พอกินเนาะมันก็ได้บ่หลายหน้าหยอดบ่คือหน้าดำ ฟ้าฝนก็บ่ส่ง งามแท้ กัปตันเนี่ยว่ามันบ่งามส่ำปีกายเนาะปีกายนี่กัปตันมาเฮ็ดงามกว่านี้ คือว่าเขาน่ะเป็นโงนเป็นโงนอยู่ อันนี้ หยอดแล้วฝนตกห้ำพี่น้องสาเหตุที่มันเขาบ่ออกนะ ฝนผัดไปดีตอนนั้นหยอดเขาฝนนะ บาดนี้ผัดมาปลาบาดนี้ อ่ามาฮอดสำนีกัปตันกาสิได้ปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องพาพี่น้องชมบรรยากาศทุ่งนาเนาะ สบายดีสบายดี